เข้าสู่ช่วงสังคมออนไลน์นะครับ วันนี้บก.ลายจุดคุณสมบัติบุญงามอนงค์อยู่ที่นี่แหละครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
<coughs> ครับคุณสมบัติครับมีอะไรเอามาให้ดูเลย
ครับ ถามก่อนว่าคุณเริ่มคุณคุณสถานที่แล้วยัง ปรับตัวได้กับสถานที่นี้หรือยัง
ปรับไม่ได้
ยังปรับไม่ได้นะ
<laughs> ปรับไม่ได้
โอเค
เชิญ
อ่ะ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นการจัดรายการที่น่าตื่นเต้นดีนะครับอ่ะภาพแรกเลยดีกว่าตันแทนแท
ตื่นเต้นเร้าใจมากครับ
น
อันนี้ภาพอะไรเนี่ยทำไมมีคนบาดเจ็บอีกแล้ว
อ่ะ อันนี้เป็นภาพที่เขาเรียกนะกรมชลประทานเหรอ
ครับ
นะครับ อันนี้ผมคลิกมาจากในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
ครับครับ
บางทีข้อความข้อมูลผมบางทีผมพลาดนะ เรื่องสถานที่เรื่องอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ อืมนี่กรมชลประทาน เจ้าหน้าที่กรมชลประทานโดนซ้อม
ใช่เมื่อวาน ใช่ครับ เมื่อวานนี้ก็ทางกลุ่มปปสนี่เขาไปที่ที่นั่นนะครับ
อืม
แล้วก็ไปพยายามที่จะไปเชิญชวน
ครับ
ด้วยความสุภาพ แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยเขายังทำงานอยู่
เชิญช่วย แสดงว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ไม่สุภาพ
เอ่อไม่ใช่เขา
ตั้งใจทำงาน
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขามีธุระด่วน มีงานด่วนต้องทำ
อืม นั่นน่ะสิ
เขาก็เลยเชิญออกมาเนี่ยฮะในภาพนี้แบบนี้เลยฮะ
แล้วทำไมเขาต้องไปทำกันแรงขนาดนี้
ครับ นี่ก็เป็น
ผู้คนผู้คนสมัยนี้เขาคุยกันดีๆไม่ได้เขาต้อง
อาจารย์
ลงไม้ลงมือ
เราสองคนดูดูดูภาพนี้แล้วต้องเป็นอุ
คิดถึงตัวเองเลย
อุทาหรณ์ไว้นะครับ
ครับ
นะครับ เป็นภาพอุทาหรณ์ไว้อันนี้ก็เป็นภาพที่มีการอภิปรายกันเยอะมากว่าคาด
ครับ นี่ขนาดเจ้าหน้าที่คนนี้เขาไม่เคยทำอะไรกับพวกนี้เลยนะ
เออ
เพิ่งเจอเจอหน้ากันด้วยนะ
ใช่
ก็ต้องแรงขนาดนี้แล้วเหรอ
คือเขาไม่อยากจะให้ข้าราชการนี้ทำงานครับ
แล้วเราจะเหลือไหมเนี่ย
เพราะว่าเขาบอกว่าการทำงานเนี่ยข้าราชการทำงานตอนนี้เป็นการรับใช้ระบบทักษิณ
ครับ ครับ
นะครับ ดังนั้นต้องหยุดการทำงาน
อืม อ่ะ โอเค
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ถึงอาจารย์นั้นมาฝากอาจารย์โดยเฉพาะเลย
ก็ว่าไป ขอบคุณครับผมขอโทษนะครับกรรมใดใครก่อก็ขอให้
นะครับ
อภัยด้วยนะครับครับ
อ่ะโอเคครับ ภาพที่สองแทนแทนแทน
ผมไหว้ทุกวันเลยนะเนี่ยอืม
ครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ เกิดขึ้นทุกวัน
ครับ
วันราชการเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นสถานที่สำหรับการไปทำพาสปอร์ตพาสปอร์ต
อืม
อาจารย์เคยไปทำพาสปอร์ตไหมที่กรมศุลนะที่เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะกรมการกรมศุล
เคยสิ เออระดับนี้ผมต้องไปต่างประเทศมาไกลหลายรอบแล้ว
เออ ทีนี้เนี่ย
อะไรเนี่ยเขาทำอะไรเขารอคิวแจกพาสปอร์ตฟรีเหรอครับหรือยังไง
ไม่ใช่ครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าศูนย์ราชการเนี่ยถูกถูกอะไรถูกถูกระงับการใช้บริการ
อืม อืมถูกบล็อกไว้
ถูกบล็อกไว้
ครับ
นะครับ ก็หลวงปู่ก็ไปบล็อกอยู่ด้านหน้า แล้วก็
อ่า
ก็เป็นที่รู้กันว่าเขาก็ shutdown
อันนี้ผู้คนไปทำอะไรไปรอประท้วงกับ
ไม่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 อันนี้อันนี้เป็นภาพที่คนไปต่อคิว
หรืออะไร ครับ
เป็นภาพต่อคิวตอนนี้เนี่ยมันต้องไปต่อคิวกันแต่เช้าเลย
อืมบางคน
วันหนึ่งก็ทำได้ประมาณ หนึ่งพันคน หนึ่ง
บางคนก็มาตั้งแต่มืดเลย
พันห้าร้อยคน ใช่ แล้วนี้เขาก็กระจายไปตามสาขาต่างๆ
อ่า
เนื่องจากศูนย์ราชการนี้ทำทำงานไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นอย่างเป็นปกติไปเสียแล้ว
อันนี้ต้องตำหนิเลยตำหนิกรมการกงสุล
เพราะว่า
คุณไม่แก้ปัญหานี่ก็ปล่อยให้ประชาชนเดือดร้อน
ไม่ใช่เขาก็ทำเต็มที่แล้วอาจารย์เขาทำได้วันละพันถึงพันห้าร้อยคน
ก็นี่แหละประชาชนเขาเดือดร้อนคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องไปเปิดศูนย์ใหม่ไปทำอะไรมาเก็บประชาชนมานี่จ่ายตังค์นะ
ไม่แต่ว่าระบบอาจารย์ระบบมันต้องมีระบบออนไลน์เช็คฐานข้อมูลมีเอกสารมีเจ้าหน้าที่ที่มันจะตรวจตรวจตัวเวลาอาจารย์ทำพาสปอร์ตมันก็มันมันก็มันก็เร็วขึ้นแต่มันก็ใช้เวลา
พันกว่าบาท อืม เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันมี cloud computing มีอะไรเยอะแยะไม่รู้จักใช้ใช้โซเชียลมีเดียก็ได้หรือว่าทีหลังแจกพาสปอร์ตเปลี่ยนกฎใหม่สิบปี
ไม่แต่ว่าพาส
ยี่สิบปีไปเลยกันให้มาต่ออายุ
ไม่แต่พาสปอร์ตมันเต็มนะ มันมีเต็มด้วยนะอย่างอาจารย์เดินทางบ่อยใช่ไหม
ก็เปลี่ยนใหม่ไงให้พิมพ์ให้มันเล่มหนาๆเป็นพ็อกเก็ตบุ๊ก
ฮะ
ก็ได้หมดเรื่องหมดราวเอาไงคือวันนี้มันมันต้องใช้นวัตกรรม
เออ ถือว่าเป็นวิกฤตเป็นโอกาสวิกฤตเป็นโอกาสเราพัฒนาระบบพาสปอร์ตที่หนานิดนึงนะครับอาจจะหนาเท่าประมาณสักพจนานุกรม
อืม ครับ อืม เกิดเขาประท้วงไปอีกสักห้าหกเดือนจะทำยังไงก็ต้องคิดแล้ว
ห้าหกเดือนยังน้อยอาจารย์ถ้าคิดว่าเขาประท้วงสักห้าหกปีสิครับ
เออ เออแล้วอย่างนี้ทำยังไง
ครับก็ทำอย่างที่อาจารย์เสนอแหละครับเปลี่ยนพาสปอร์ตให้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้นแล้วก็ยืดอายุจากสี่ปีไปสักสิบปี
อืม อ่า ใช่ ถ้าวีซ่าสแตมป์ก็ให้มันขนาดเล็กลงหน่อย
เออ
มันก็ได้สแตมป์ได้หลายๆครั้ง
แล้วผมไม่เข้าใจนะทำไมหน้าหนึ่งนี่ปั๊มทีเดียวหมดหมดหมดหน้าเลย
โอ้เนี่ยเจ้าต้องโทษอะไรเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยทุกประเทศเลย
เออ ชอบกินพื้นที่หน้าหมด
ชอบกินพื้นที่แล้วตาประทับก็ใหญ่เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเนี่ยไปดูสิครับไม่มีนวัตกรรมเดี๋ยวนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วทำไมไม่มี
อืม
e-passport ทำไมต้องสแตมป์อีกอ่ะ
ใช่เออแต่มันเป็น
อืม
e-passport แล้วนะ
ก็ใช่ไง
เอ้ยมันต้องสแตมป์อาจารย์
ก็ก็ไม่รู้ไงผมยังถามอยู่เนี่ย
อาจารย์ก็ไม่เข้าใจใช่ไหม
ผมว่า ทางอิเล็กทรอนิกส์หรือทางคนที่มีความรู้ทางวิทยาการคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับเขาก็สงสัยอะครับว่าไหนๆมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วทำไมคุณยัง
ใช่
ไม่รู้เรื่องรู้ราวอืม
สังเกตว่าพาสปอร์ตสมัยใหม่เนี่ยนะมันจะมีชิปอยู่
ใช่
อาจารย์เชี่ยวชาญเรื่องนี้นี่อาจารย์จบจบมาเรื่องนี้โดยตรง
เออก็มี ก็มีชิปแล้วทำไมถึงไม่ใช้ <laughs> ทำไมต้องใช้ตราประทับ
หรือว่าชิปไม่อยู่แล้วอาจารย์
ชิปมัน lost
ฮะ
อืมชิปมัน lost
ชิปมันร้อนนะครับอ่ะ
อืมอ่ะโอเค
ต่อไปครับชิปไม่อยู่ครับชิปไม่อยู่
ครับ อืมอ่ะต่อไป
ครับภาพต่อไป
นี่ภาพ
ภาพต่อไปอันนี้มืดๆนิดหนึ่ง
โอ้ ภาพอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นภาพที่กรมสัมพสามิต
ฮะข้าราชการกรมสรรพสามิตก็เปลี่ยนชุดแล้วเหรอ
เปล่าครับอาจารย์
ฮะ
อันนี้ก็เป็นภาพไปคปท นะครับเป็นภาพอันนี้อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
อ้าว เหรอ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็น
ภาพ
ภาพในในสำนักงานแล้วนะครับอันนี้ไม่ใช่บริเวณด้านนอกนะ
ภาพตัดต่อเปล่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังกับหนังในเรื่อง Terminator หรืออะไรสักอย่าง
ครับเขาก็เหมือนเดิมครับก็ไปเชิญชวน
อ่า ครับ
ข้าราชการ
ครับ
ให้ความร่วมมือในการที่จะหยุดงานงดรับใช้ระบบทักษิณ
อืม ครับ เขารับใช้เขาไม่ได้รับใช้ประชาชนเหรอผมไม่เข้าใจ้ข้าราชการ
อีกแล้วครับท่าน ขาราชการรับใช้ประชาชนฮะ
อ่า
ครับ
แล้วทำไมไปไปว่าข้าราชการอย่างนั้น
ตอนนี้มันมีปัญหาเวลาคนจะไปเสียเงินเสียทองกันเนี่ยจ่ายงงจ่ายทองเนี่ยนะ
ครับ อืม
เวลามีภาษีภาษีนี้ทั้งกรมสรรพากรเอ้ยกรมเอ่อกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตเวลาไป
ครับ ครับ
จะต้องไปจ่ายภาษีภาษีอะไรเงี้ย
อืม
วุ่นวายไปหมดเลย
อ่าก็ตอนนี้สบายไปไม่ต้องไปเลยนะฮะเพราะไม่รู้จะไปยังไง
นะครับ กลัวว่ารัฐบาลจะได้เงินไปแล้วเอาไปจ่ายจำนำข้าว
อ่า ก็ไปจ่ายจำนำข้าวมันก็เดือดร้อนใครมันให้ชาวนาเข้าไปนี่ไหนๆจะช่วยชาวนาก็เอาภาษีนี่เราไปช่วยเขาบ้างครับโอเคครับ
นั่นแหละอันนี้ก็เป็นภาพที่
อันนี้มีอาวุธปะ
ผมไม่ทราบ แต่ว่าที่เห็นเห็นอยู่นี่เห็นเห็นวิทยุสื่อสาร
อ๋อมีวิทยุสื่อสารเท่านั้น
แต่แต่ผม นี่โดย common sense นะครับ ผมอาจจะตีความต่างจากศาลนะครับแต่ว่าโดยสามัญสำนึกของผมเนี่ยผมผมมองว่าทำแบบนี้ไม่น่าจะได้นะครับอาจารย์
ครับครับ ได้สิก็ทำไปแล้วอะ
สมมุติ ไม่ไม่พูดถึงหลักกฎหมายอาจารย์
อ๋อกฎหมายไม่มีอะไรทำ
ไปไล่คนทำงานอยู่แล้วออกมาอะไรเงี้ย
คือ คือทุกวันนี้ที่ทำอยู่เนี่ยมันก็ผิดผิดเยอะแยะไปหมดแล้วเขาก็ผิดต่อไปเรื่อยๆก็จะกลัวอะไรผิดหนึ่งผิดสองผิดสามผิดแต่ logic นะผิดซ้อนผิดกลายเป็นถูกได้
จะผิดอีกหน่อย อ๋อเหรอ
อ่าอ้าวเคยไหมไม่เคยเรียน mathematics
อ๋อโอเค
อ่า ติดลบของติดลบกลายเป็นบวก
อ่าแต่มันใช้ได้กับประเด็นนี้เหรออาจารย์
อืม ไม่ได้
ถ้าได้รัฐาธิปัตย์ได้
แต่เขาเขาทำจนเยอะไปหมดแล้วล่ะผมปวดหัวเหลือเกินกับเรื่องนี้ไม่เอาแล้วเบื่อ
อ่ะ
นะ
ภาพต่อไปนะอาจารย์
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้เป็นคนไปไปไปถ่ายรูปหรืออะไรมาเองนะ
โอ
อันนี้เป็น้ภาพที่มีอยู่ในโลกโซเชียลแล้วก็
อืม
ผมก็รับผิดชอบว่าตอนนี้ในโลกโซเชียลเขาคุยกันเรื่องอะไร
ผมรับผิดชอบเฉพาะแถวบนสองแถวเท่านั้นเองนะครับแถวล่างสองแถวเป็นของบก.ลายจุดนะครับไม่เกี่ยวกับผมเลย
อ่ะแถวบนเขียนว่าเรารักตำรวจ
ครับ ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้ตำรวจในภารกิจจับกบฏประชาชนคนอุดรครับไปแล้วครับไปแล้วเรื่องเรารักตำรวจนี่ขยายจากกิจกรรมที่เราจัดกิจกรรมวันอาทิตย์สีกากี
ครับ ครับ อืม ครับเราเราสนับสนุนสองแถวแรกสองแถวล่างเราเราไม่รู้เรื่อง
ที่กรุงเทพ เอ่อ เขาไปเติมเองอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะอันนี้เป็นข้อความที่ประชาชนที่จังหวัดอุดรเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เขาไปสร้างรูปแบบการให้กำลังใจกับพี่น้องตำรวจตามสอนอต่างๆ
ครับ ก็ ดีครับก็ให้กำลังใจนะครับเพราะว่าตอนนี้ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ยังขาดขวัญกำลังใจอยู่พอสมควรเพราะว่าวันก่อนนอนอยู่ดีๆระเบิดกิ้งตุ้มตุ๊บลงมา
เอ็ม เจ็ดสิบเก้าโอ้ยเดชะบุญ
เออ มันไม่ระเบิด
มันไม่ระเบิด
มันเก่าไปหน่อยไม่รู้เอามาจากไหนนะแต่ก็โชคดีที่มันเก่าถ้ามันใหม่เราคงยุ่งเลย
เลย ครับ
นะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นผมกำลังดูว่าปรากฏการณ์นี้จะขยายไปในสอนออื่นๆหรือจังหวัดอื่นๆหรือไม่นะครับ
ครับ ใช่ก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำกันไปกันแล้วกันนะครับสนับสนุน
เมื่อเช้าผมคุยกับป้าเชงป้าเชงบอกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อกระเช้า
ครับ อืม
ที่มีพวกผลไม้อะไรเงี้ยพวกเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็จะไปให้กำลังใจกับ
ครับ อืม อืม
ตำรวจ
บวกน้ำหมักด้วย
เออน้ำหมักนี่
ของป้าเชง
น้ำหมักนี่แพงนะอาจารย์
ครับอืม
กลัวเป็นพันนะ
อืมไม่ได้ถูกเลยนะอ่า
ไม่ถูกนะครับแกหมักกันทีเป็นปีนะ
ครับก็ว่ากันไปนะครับรู้สึกบก.ลายจุดจะเป็นขวัญใจของป้าแต่ทุกวันทุกวันนะครับ
ครับ แกโทรหาผมวันละสองรอบอะ
ผม ผมอิจฉาครับโทรหาผมบ้างก็ได้นะครับอ่าต่อไปครับ
<laughs> โอเคฮะภาพต่อไปนะครับอันนี้อันนี้แหละเป็นประเด็นตะกี้ผมนั่งแอบฟังอาจารย์คุยคุยอยู่นะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เอารู้กันละผมว่านี่ถือว่าจริงๆนะผมรู้สึกดีมากๆเลย
อืมใช่ผมว่าอะไรกันก็ไม่รู้เกิดเป็นความหวังใหม่ของประชาชนชาวไทย
คุณพอคุณสุเทพเริ่มต้นบอกว่าพร้อมที่จะเจรจาเนี่ย
อืม อืม ครับ
ผมว่าสังคมไทยเนี่ยมันแบบ
อืม
เออนะหุ้นเมื่อวานนี้ดีนะอาจารย์
ครับ
สิบกว่าจุดอะ
อืม
แบบไม่รู้ตอนเช้าดีไปเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะดีไปเกือบสิบ
อืม ครับ
สิบสาม สิบสี่จุดอะ
อ่า แล้วก็ดีดลงมาแล้วมั้ง
มา
<laughs> วันนี้
มาเช้านี้ไม่ทราบแต่ว่าเอาเป็นว่าเมื่อวานเนี่ยคุณสุเทพทำทำหุ้นดีดเลย
ครับ ครับ
ดีตัวเลยทันทีที่คุณสุเทพบอกว่าพร้อมจะเจรจาตัวต่อตัว
อืม
นะครับกับคุณยิ่งลักษณ์
ครับ
นะครับและนี่ก็เป็นคำตอบจากคุณยิ่งลักษณ์มาว่าต้องถามคุณสุเทพว่าพร้อมเจรจาภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
ถ้านอกกรอบรัฐธรรมนูญก็ไม่สามารถเจรจาได้
อืม ก็แน่นอนต้องเจรจาในในกรอบอยู่แล้ว เพราะว่าจะไปเจรจานอกกรอบก็ติดคุกกันหมดสิ
เอาเขาก็ยืนยันนะไม่ไม่
ก็ต้องอยู่ในในกติกา
อาจารย์ดูนะ
ครับ
ถ้าเราตามคุณสุเทพนะ
ครับ
คุณสุเทพเนี่ยพูดเสมอว่าการเคลื่อนไหวของกปปสเนี่ย
ครับ
หรือแม้แต่ข้อเสนอสภาประชาชน
อืม
หรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
ครับ
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะ
ครับ
แกไม่เคยบอกว่าสิ่งที่แกทำเนี่ยขัดรัฐธรรมนูญเลย
ครับ
นะครับแล้วศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ตีความว่าการกระทำของคุณสุเทพหรือการเคลื่อนไหวกปปสเนี่ย
ครับ
เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ
อืม แล้วคนไทยรู้ไหมรัฐธรรมนูญคือใคร คืออะไร
ฮะ
สมัย สองสี่เจ็ดห้ารัฐธรรมนูญฉบับแรก
ครับ ครับ
คนเขาก็พูดกันทั้งบ้านทั้งเมืองเลยรัฐธรรมนูญคือลูกของคุณปรีดี
อืม อ๋อ
ก็จะเข้าใจ เข้าใจผิด รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายปกครองสูงสุดของประเทศไทย
อาจารย์นั่น
ต้องใช้กฎหมายนี้แหละ
ไอ้นั่นมันสมัยก่อนเราก็ฟังได้แต่ชั่วโมงนี้ใครมันจะไม่รู้รัฐธรรมนูญรู้
อืม เออ สมัยเนี้ย รู้จักไหม รู้ใช่ไหม
รู้แต่อาจจะไม่อ่านทุกมาตรานะแต่ว่าโดยหลักการและเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสูงสุดเป็นกรอบเป็นแม่ของกฎหมายอีกทีนึง
เออรัฐธรรมนูญ อืม ครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจว่ามันกติกาอื่นไม่ได้ เพราะทุกอย่างอยู่ใต้รัฐธรรมนูญทั้งสิ้นเลย
ใช่แล้วก็ไปปรับแก้มีอะไรที่เราเห็นว่าเออรัฐธรรมนูญควรจะมีการปรับแก้ไขเปลี่ยนแปลงยังไงก็ไปถกไปเถียงแต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเป็นกรอบ
ครับ ครับ อื ม อืม
เพื่อไม่ให้เราเนี่ยหลุดออกจากกรอบไปไกล
ครับ
แต่ถ้าเราจะอยากจะขยับกรอบแต่เราก็ต้องคุยกันในกรอบก่อนนะ
อืมครับ
ว่าเงื่อนไขที่คุยได้คืออะไรหลังจากนั้นเราก็คิดอ่านว่าอะรัฐธรรมนูญตรงนี้เนี่ยมาตรานี้อาจจะมีปัญหาก็ขยับกันดู
อืม ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมผมมีความหวังลึกๆนะครับอาจารย์ไม่รู้อาจารย์มีว่าบทการตอบคำถามนี้ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยผมไม่ถือว่าเป็นการปฏิเสธ
ครับ อืม เป็นการเจรจารอบแรกนั่นแหละ
ใช่
เจรจาครั้งแรกไม่จำเป็นต้องไปอนุมัติอะไรเยอะแยะ
ครับ
แค่บอกว่า เออ เรามาตั้งกติกากันว่าประมาณนี้ก่อนนะ
บอกเจรจาได้แต่ว่าเจรจาอยู่ภายใต้กรอบนี้นะอ่าแล้วกรอบรัฐธรรมนูญก็ถือว่าใหญ่มากนะอาจารย์
อ่า ครับ แล้วเจรจาไม่จำเป็นต้องมีคำตอบในครั้งแรก ครั้งแรกไปทำอะไรไปกินน้ำชากาแฟเจอหน้ากันมองหน้ากันดีๆ
อืม
ยิ้มแย้มให้กันพูดคุยแต่เรื่องดีๆเช่นคุณสุเทพอาจจะบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์วันนี้ดูสดใสนะ
ครับ ครับ เรียกน้องนี่น้องน้องน้องปูเพราะว่าเขาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
อ่าอ่า น้องปูวันนี้ ใช่ ใช่ เขาเป็นมหาลัยเดียวกันเลยเนี่ย
คณะเดียวกันเลยอาจารย์
คณะเดียวกันรัฐศาสตร์ของ
จุลไอ้ชุมช
เชียงใหม่นะเออ
อืม
คณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
วันนี้ช้างชนช้างเนี่ย
ครับ
คณะนี้เขาเรียกลูกช้างทั้งคู่อ่ะ
เอาเหรอ
นะ ลูกช้างชนลูกช้างเนี่ยนะครับ
อ๋อ
อ่ะ
อ่า
เอาละครับ คราวนี้ต้องบอกว่า อ่ะ คุณสุเทพก็ทัก น้องปูสบายดีไหม
ครับ อ่า
อ่า หลวงปู่ก็ตอบโอ้พี่เทือกโอ้สบายค่ะแต่ตอนนี้พี่เทือกก็หน้าตาดูดี
เรามาเล่นสองคนไหมสมมุติว่าผมสมมุติอาจารย์เป็นสุเทพ
อันนี้มันไม่ใช่สภาโจ๊กนะเออมันไม่ได้มันไปเดี๋ยวเขาคิดค่าลิขสิทธิ์เราแต่ว่าคุยกันเรื่องดีๆก่อน
ไม่ใช่นะไม่ได้นะ ไม่ได้ เออ
ไม่ต้องคุยกันเรื่องว่าเจรจาเรื่องอะไรหรอกคุยกันเรื่องเออลูกสบายดีไหมภรรยาท่านสามีท่านสบายดีไหมอ่ะ
เออ อืม
พูดกันแค่นี้
ครั้งแรก
แล้วอ่ะเสร็จแล้วกินกาแฟอร่อยไหมอาหาร
พรุ่งนี้มาคุยกันใหม่
พรุ่งนี้เรามาคุยกันใหม่
เอ้ยไม่เลวนะ
ไม่เครียดเพราะถ้าคุยปั๊บวันนี้คุณจะเอายังไงว่ามาฉันจะเอาอย่างนี้เธอ
จะลาออกไหม ผม
กลับกลับบ้าน
ผมขอให้ คุณยิ่งลักษณ์ลาออก
ไม่ออก
ถ้าเปิดประโยคเนี้ย
<laughs> ก็บอกไม่ออก
ผมผมผมเดาว่าจะประมาณนี้นะ
ออกไม่ได้ อ่า
แล้วอาจารย์อาจารย์เห็นยังไงที่เขาเสนอว่าขอให้เป็นการคุยแบบตัวตัวเลยแล้วออกทีวีโดยที่ไม่มีผู้
ครับ อืม
ไม่มีไม่เป็นองค์คณะ
ครับเมื่อครึ่งที่แล้วเนี่ยเราพูดไปแล้ว
อืม
เรื่องของการเจรจาเนี่ยมันไม่ใช่ดีเบต
เออ
ดีเบตคือเอาแพ้เอาชนะ
ครับ
เจรจาเนี่ยมันคือ dialogue
เออ
dialogue ก็คือการมองเห็น บก
ครับ
ผมไม่ชอบหน้าบกเลยเอ้ยแต่บกเรื่องนี้บกดีเว้ยชอบเนี่ยชมชมชมเรื่องนี้
เออ เออ อ่า
นะในขณะที่การผมดูเอ้ยผมโคตรดีเลยนะคนดีมากเลยเออแต่ผมมีข้อเสีย
เออ ครับ
เออผมก็รู้ว่าเออข้อเสียคืออะไรแต่ข้อดีบกคืออะไรแล้วคุยเฉพาะข้อดีของแต่ละฝ่ายบกก็คุยข้อดีของผมใช่ไหมก็จบแล้วอันนี้มันเป็นเรื่องที่
ครับ อ่า ครับ
เรียก dialogue คุยได้แต่ถ้ามาบอกว่าเฮ้ยบกเรื่องนี้คุณแม่งเลวจริงเลยไม่ไหวเลยนะบกก็ด่าผมด่าไปด่ามา
เออ
กลับบ้านไม่ได้อะไรทั้งคู่กลายเป็นทะเลาะกันนั่นไม่ใช่การเจรจานั่นเขาเรียกว่าการดีเบต
เอา เอาแล้วอย่างนั้นจะเอาปัญหามาคุยกันยังไงแต่คือตอนนี้เขามีปัญหาอยู่แล้วเดือดร้อนกันอยู่มีข้อขัดแย้งอ่ะถ้าอาจารย์บอกคุยในเรื่องดีๆแล้วไล่ข้อขัดแย้งทำยังไง
ครับ อ่า ไม่ใช่ เอาเรื่องที่เห็นเหมือนกันก่อน
อืม
คุณเห็นเหมือนกันกับผมเรื่องอะไรบ้างล่ะถามว่าเอาเรื่องปฏิรูป
เออ
รัฐบาลก็เห็นด้วยเรื่องปฏิรูปเพราะนั้นเราดูที่จะปฏิรูปอะไรกันยังไงยังไงเดี๋ยวมาคุยกันค่อยๆคุยกันโอ้บ้านเมืองมันแย่นะต้องแก้ปัญหานี้ปัญหานี้อ่ะเอออันนี้รับได้
ครับ อ่า ครับ
นะปัญหาที่สองปัญหาคอร์รัปชันทั้งสองฝ่ายก็คิดว่าคอร์รัปชันมันเป็นปัญหาหลัก
ครับ
ก็คุยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชัน
เออ
ปัญหาที่สามการชุมนุมทำให้เกิดระบงระเบิดไม่ไม่ปลอดภัย
เออ
ก็เห็นด่าทั้งคู่เลยนายกก็ออกมาประณามคนที่ทำร้ายเด็กและสตรีที่เสียชีวิตไป
ครับ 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 ครับ
คุณสุเทพก็ออกมาด่าบนเวที
อืม
ทั้งสองฝ่ายเห็นเรื่องนี้พ้องกันไหม
เออ
เห็นเหมือนใช่ไหมเอาสิ่งที่เห็นเหมือนมาคุยกันก่อน
ผมเอา
สิ่งที่เห็นต่างก็เก็บเอาไว้ยังไม่ต้องเอามา
ผม ผมผมเสนอเนี่ยไหม
ครับ
อาจารย์เป็นผู้ดำเนินรายการไหมเจรจาคู่นี้เลยดูดูท่าทางอาจารย์จะเชี่ยวชาญเรื่องนี้
คือผม
เป็นคนกลางพอไปไหวไหมเป็นคนกลางไหม
ผมไม่มีบังอาจเลยไม่มีบารมีถึงที่จะเป็นพิธีกรแต่ผมไม่ยุแยงตะแคงรั่วใครผมอยากให้ทุกคนรักกันนะทำยังไงอ่ะ คนต้องรักกันน่ะบก
เออ
วันนี้โอ้โหถามว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเรียนมหาลัยเดียวกันคุณสุเทพอยู่ถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นกำนัน
แต่ขึ้นไปเรียน
ขึ้นไปเรียนถึงมช.เชียงใหม่
อ่า
อย่างน้อยคุณสุเทพก็ชอบชื่นชมทัศนียภาพความสวยงามของเมืองเหนือ
ครับ
อ่า ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่อง
เออ
พูดภาษาเหนือคงจะได้ด้วยมั้งเพราะว่าอยู่มชต้องเรียนสี่ปีใช่ไหม
เออเฮ้ยโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะถ้าแบบคุณสุเทพทักทักทักคุณคุณยิ่งลักษณ์อะด้วยภาษาเมืองอะ
อืม ครับ เป็น เออแล้วก็คุณยิ่งลักษณ์ก็ตอบเป็นภาษาใต้ด้วยนะ
โอ้โห
เออฟังแล้วมันก็เออเราเหมือนกันละครับ
เราเราสองคนนี้โลกสวยมากเลยนะ
ครับไม่ใช่หรอกคือวันนี้เนี่ยผมว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันไปกันมาเนี่ยนะ
ฮะ เออ
มาถึงทางตันทั้งคู่ทุกคนปวดหัวทั้งคู่
เออ
ปวดหัวจริงๆนะคุณสุเทพไม่รู้จะลงไง
ครับ
คุณยิ่งลักษณ์ก็บอกฉันก็จะออกไง
จะถอยยังไงต่อไม่ได้แล้วติดกำแพงแล้ว
เออ มันติดแล้วอะคือถอยก็เดี๋ยวก็ไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของตัวเองเพราะอีกฝ่ายประกาศจะยึดทรัพย์จะอะไร
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้ไอ้ไอ้นั่นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าถ้าถ้าคุณยิ่งลักษณ์ถอยเนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองมันจะลุกลามนะ
อืม ครับ เอาก็ใช่ไงทุกคนมันถอยไม่ได้
แล้วยังยังไม่คืนอำนาจอธิปไตยให้ปวงชนก่อนเนี่ยเอาคนจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอะไรเขาก็เลือกต้องเลือกผู้บริหารประเทศใช่ไหมตัวแทนของเขา
อืม ครับ อืม ครับ ถูกต้องถูกต้อง
ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ไม่สามารถบริหารจัดการจนสามารถคืนอำนาจให้กับประชาชนจนแล้วเสร็จจนเกิดรัฐบาลใหม่เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันเป็นความรับผิดชอบ
คืออย่างนี้ไอ้นั่นคือเรื่องที่เห็นต่าง
เออ
ระหว่างสองฝ่ายสองอีกฝ่ายเขาบอกไม่เห็นไม่เห็นต่างเห็นได้เขาบอกทำได้ไอ้นี่บอกทำไม่ได้แต่ถ้าบอกว่าอันนี้คือเห็นต่างเห็นต่างไม่ต้องคุย
ครับ ครับ
คุยเฉพาะที่เห็นเหมือนกัน
อืม
คุยเรื่องเห็นเหมือนกันไปจนกระทั่งเรื่องที่เห็นเหมือนกันทำเสร็จเรียบร้อย
อืม
ก็ค่อยไปทำเรื่องที่เห็นต่างก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ไม่ผมผมถามอาจารย์นิดนึงนะ
ครับ
อาจารย์คิดว่าคนสองคนคุยกันน่ะ
ครับ
เรื่องนี้จบเหรอประเทศนี้มันแค่คนสองคนคุยกันเหรอ
คือ
แล้วความรู้สึกของประชาชนนี่เอายังไง
ครับ คืออย่างนี้เริ่มต้นเนี่ยหัวหน้าทั้งสองฝ่ายมาคุยกันก่อนไม่ต้องมีข้อตกลงใด
เออไม่มีข้อตกลง
ๆคุณคิดว่าการเจรจาเนี่ยมันเจรจาครั้งเดียวแล้วจบเหรอ
อืม
สงครามโลกครั้งที่สองก็เจรจากันกี่หนรู้ป่ะ
แล้วจบไหม
เป็นร้อยกว่าจะจบก็ทิ้งระเบิดกันอุตลุดเลยตายกันเป็นล้านๆคน
เออ เจรจาไปลบไป
เจรจาไปรบไปแต่นี่มันประเทศไทยด้วยกันมันยังไม่เริ่มรบเมื่อยังไม่เริ่มรบก็ค่อยๆคุยค่อยๆตะล่อมกลับมาเห็นไหมว่าท่านท่านพุทธอิสระเนี่ย
อืม เออ ครับ ครับ
ท่านก็ยังมาเจรจากับท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์ได้เจอหน้ากันก็คุยกันไม่ต้องบอกว่าคุยเรื่องอะไรก็ได้
เออ เออดีนะถึงนี่ถ้าเราวิเคราะห์จากการเขาเรียกการแสดงออกแบบนี้ก็ต้องชื่นชมนะ
ชื่นชมฮะชื่นชมครับ
นะทั้งหลวงปู่เองก็ดีทั้งคุณสุเทพถึงแม้ว่ายังไม่ได้เริ่มต้นแต่ว่าจริงๆก็การการพูดว่าพร้อมจะเจรจานี่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นแล้ว
อืม ครับ ถูกต้อง
นะ
ก็ก็อย่างน้อยทัศนคติเริ่มดีแล้ว
เออ
เออเริ่มดีแล้วเจรจากันไม่ต้องไป
ไม่ไม่ เมื่อวานนี้คุณสุเทพเขาอธิบายอย่างนี้เขาบอกว่าที่เขาเจรจาเนี่ยเพราะว่าเขาอะถูกพวกคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าปฏิเสธหลักการเจรจาเป็นคนสุดโต่ง
ครับ อืม ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณสุเทพเนี่ยต้องแสดงให้เห็นว่าคุณสุเทพเองเนี่ยเป็นคนมีเหตุมีผล
อ๋อ
ดังนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการเจรจา
อืม
ผมผมคิดว่าผมคิดว่าคำพูดแบบนี้ของคุณสุเทพซึ่งก่อนหน้านี้ปฏิเสธการเจรจาแบบหัวชนฝาเนี่ย
ครับ
แสดงให้เห็นว่าสภาวะของคุณสุเทพเนี่ยเริ่มกลับเข้าสู่การหลักการมีเหตุมีผลและรับฟังคนมากขึ้น
ครับ ใช่คือคนบางทีเนี่ยไปไปแบบอยู่ในคือสมรภูมินานๆเข้าใจว่าต้องรบเท่านั้นถึงจะชนะ
อืม เออ
จริงๆแล้วการชนะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ถามว่าสงครามโลกที่สองในใครชนะ
ครับ
ไม่มีใครชนะเลยนะแพ้กันทุกฝ่าย แต่สุดท้ายก็เจรจา
แล้ว
อเมริกานี่ทุ่มเทเงินไปบูรณะปฏิสังขรณ์เยอรมันตั้งเท่าไหร่
เออ
ไปทุ่มเทที่ญี่ปุ่นตั้งเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นชนะหรืออเมริกาชนะ
ครับ
เพราะสุดท้ายญี่ปุ่นก็กลับมาเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ
เออ
อเมริกาก็ต้องทุ่มเงินลงไปที่ญี่ปุ่นไปดูแลประเทศให้
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่บอกว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะหรอกครับ
ครับ
มันมีแต่ความเสียหายทั้งสองฝ่าย
หรือว่าหรือว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นภาวะที่ถ้าเราติดตามการชุมนุมของกปปสเราจะเห็นว่ามวลชนเนี่ยที่ไปร่วมชุมนุมเนี่ยมันน้อยมากเลยอาจารย์แต่ละเวทีนะ
ครับ อืม
ตอนนี้มันน้อยมากตอนนี้สภาวะของกปปสเนี่ยเหมือนกับก็เรียกอะไรสู้รบพัวพันน่ะ
ครับ อืม
แล้วหลุดเข้าไปในในในแนวหน้าแต่ว่าแนวหลังเนี่ยยังไม่ลุกไม่ตามเข้าไปเนี่ยดังนั้นเนี่ยเขารู้ตัวแล้วว่าต้องถอยกลับมา
ครับ ครับ ตามก็ลำบาก คือตอนนี้ผมว่าทุกฝ่ายเนี่ย แม้กระทั่งฝ่ายไทยเฉย แม้กระทั่งฝ่ายมวลชนส่วนใหญ่ของกปปสเองก็ตาม
ครับ
อยากจะเจรจาทั้งนั้นแหละ บอกว่าเอาละยอมได้แค่ไหนก็โอเค
อ่า ครับ
วันนี้ถึงเวลาต้องต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ต้องอะไรเรียกว่าไงนะ วันนี้จะบินจะบินกลับบ้านไปช้อปปิ้งอ่ะ
เออ
ของขายเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นโอเค ต่อรองได้มากสุดเท่านี้ก็เท่านี้แหละจบเพื่อจะได้ไปตั้งต้นกันใหม่ต่อไปในภายภาคหน้าครับ
อ่ะ โอเคอ่ะมาภาพต่อไปครับเดี๋ยวจะไม่จบนะครับ
ครับ นะ
ภาพต่อไปนี่ก็เป็นภาพที่มีการอันนี้เป็นภาพของ
ครับ
สโมสรตำรวจ
อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห กล้วย
อ่ะกล้วยหอม
โอ้โห เยอะจังเลย
ใช่เดี๋ยวผมนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณสิบกว่าอันสิบกว่าเข่ง
ครับ อืม สิบกว่าเข่งนี่ก็พอแจกคนละลูกสองลูกสบายมาก
นะครับ แต่ว่าข้างในนี้อยู่กันหลายร้อยจัน
ครับ ใช่ใช่ใช่
ตำรวจอยู่กันหลายร้อยนะครับ
ก็นี่ก็หลายหวีอ่ะ
และนี่เป็นแม่ค้าขายกล้วยหอม
อ๋อเหรอ แม่ค้ามาให้เองเลย
ใช่ขนมาให้เองแล้วไม่ใช่ขนมาวันเดียวนะ
อ่า
ขนมาหลายวันแล้วแจกทุกวัน
โอ้โห นี่นี่หลายตังค์นะนี่ไม่ใช่ถูกถูก
ครับ
อืม
เนี่ยนี่เป็นวิธีการแสดงออก
ครับ
ผมว่า work กว่าผมนะผมนี่เอาเอาดอกไม้ไปให้ดอกไม้ก็เป็นสัญเออก็เลยเป็นสัญลักษณ์นะ
อืม ครับ
นะแต่ว่ามันกินไม่ได้อะนะครับถือถือไว้สักแป๊บหนึ่งก็เขินๆแล้วก็วางแล้ว
อืม ใช่ใช่มันแปลกๆไงด้วยถือดอกไม้เดิน
แจกกงแจกันแจกกง แจกกงแจกันก็ไม่มี
ครับ
ใช่ไหมไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่ากล้วยเนี่ยไปปุ๊บเนี่ยได้ทั้งกำลังใจอิ่มท้องด้วย
อืมอ่า ครับ อืม บอกก่อนน่าจะเอาดอกไม้ไปแจก บอกเอ่อ แจ้งวัฒนะบ้าง เป็นการยื่นไมตรี
โอ้โหอาจารย์นี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
อ่า
แต่ว่าถ้ามี
อยากเหมือนกัน
ถ้ามีใครรับประกันความปลอดภัยผมนะ
ครับ
ผมอยากจะไปคุยนะ
อืม เจรจากัน
ไม่ใช่เจรจาผมอยากไปฟังเรื่องการปฏิรูป
พูดคุย อ่า
ผมจริงแล้วผมลึกๆแล้วผมสนใจไม่ได้ลึกอะผมประกาศหลายทีแล้วผมสนใจเรื่องปฏิรูปนะ
ครับ อืม ครับ
ไม่เคยปฏิเสธเรื่องการปฏิรูปเลย
ใช่
อยากจะไปแลกเปลี่ยนถกเถียงว่าไอ้รูปแบบการปฏิรูปที่เขาคิดคืออะไร
อืมเอายังไงก็ได้ช่วย
ใช่
คิดไม่ออกช่วยเขียนก็ได้เอา
ใช่แต่ว่าผมกลัวไปไม่ถึงรั้วนะอาจารย์
อ่า เออ
ผมกลัวไปไม่ถึงรั้ว
อืม
นะเอาว่าบรรยากาศถ้าหลังจากนี้แล้วมันไม่มีม็อบไม่มีขบวนแบบขับรถไปมาเอาไม่ต้องแล้วมาผมอยู่ตรงนี้ยังเสียวๆเดี๋ยวจัดรายการเสร็จนี้เดี๋ยวพวกจะมาหรือเปล่า
อืม อืม ครับ เอางี้ ปฏิรูปเรื่องแรกเลย
ฮะ
ก็คือเลิกใช้ความรุนแรงไปบังคับขู่เข็นผู้คนเถอะ มันไม่ได้ผลหรอกครับ
ครับ
ผู้คนชาวไทยนะใครยิ่งบังคับมันยิ่งเหมือนยิ่งยุนะ
อ่า
อย่าปล่อยให้ความกลัวเป็นความกล้านะครับ ต้องบอกกปปสเลยนะครับเพราะถ้าความกลัวเขาเปลี่ยนเป็นความกล้าเมื่อไหร่เขาลุยคุณเลยนะ
ครับ เออ
อันนี้อันตรายมาก อย่าให้ถึงขั้นนั้น เพราะคนเราเนี่ยทุกคนกลัวทั้งนั้นแหละ
เออ ครับ
แต่กลัวมากๆ มันกลัวกับกลัวรวมกันเยอะๆ มันกลายเป็นกล้า ไม่ใช่กลัวจนขี้ขลาด
ครับ ครับ
เขากลัวเขาสู้เลย
ครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ มันจะเป็นเรื่องสำคัญ และจะเป็นเรื่องที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้น รูปต่อไปเลยครับ
อ่ะ อันนี้เป็นภาพสุดท้ายแล้ว
อ๋อ โอ
เอ้่อ เดี๋ยวนะ
โอ้
เดี๋ยวผมต้องถามอาจารย์ก่อน
ครับ
อาจารย์เห็นภาพนี้ อาจารย์คิดอะไร
คือ คืออันนี้แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเลยนะครับ เพราะว่าเขากินน้ำอ่ะ ทั้งคู่เขาดื่มน้ำได้
อ่า
ทั้งๆจริงๆสิงโตนี่อาจจะอิ่มอยู่
เออ
อาจจะไม่หิวแล้ว หิวน้ำ ตอนนี้หิวน้ำ ม้าลายก็หิวน้ำเหมือนกัน
ปกติเนี่ยถ้าในทุ่งซาฟารีเนี่ยนะ
ครับ
ไอตัวลายๆนี่โดนกินแน่นอน
อืม
นะครับ คือนี่เขาเป็นเขาเป็นศัตรูกันเลยนะหนึ่งและเป็นเหยื่อ
ใช่ ใช่
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ล่านะครับสิงโตเนี่ยเป็นผู้ล่า
ครับ
ถ้าเจอม้าลายแบบนี้ม้าลายเสร็จแน่นอน
อ่า เคยดูเรื่อง Lion King ป่ะ
การ์ตูนน่ะเหรออ่า
อ่า
ว่าไงจ๊ะ
เขากินม้าลาย
อ่า
สิงโตเขากินม้าลาย
ครับ
ซิมบ้าถามพ่อเขาว่าทำไมเราต้องกินเขาล่ะ
อืม
เขาก็สิงโตก็ตอบว่ามันเป็นวัฏจักรชีวิต เพราะเดี๋ยวเราตายไปแล้วก็เป็นปุ๋ยให้หญ้า แล้วม้าลายก็มากินหญ้าต่อไป
โอ
โอ้ เขาคิดได้เหมือนกันใช่ไหม เขาเรียก Circle of Life เคยได้ยินเพลงนี้เปล่า
ชอบ เออ เออเออ
เออเขากิน เขากิน เขากินหญ้า ม้าลายเนี่ย หญ้าเกิดจากสิงโตที่ตายแล้วไป เขาม้าลายก็กินหญ้าเข้าไป
แสดงว่า
สิงโตก็กินม้าลายกลับมา
สิงโตนี่เรียนชีววิทยาได้ดีนะครับ
อืม
รู้จัก
มันเป็น
วงจร
มันเป็นภาพยนตร์
เอาเป็นภาพยนตร์นะอันนี้เป็นวิธีการสอดแทรก
เป็นภาพยนตร์ของดิสนีย์สอดแทรกว่าสอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้มันเป็นวัฏจักรชีวิต
เออ
มีแต่มนุษย์เท่านั้นแหละที่ตายแล้วเนี่ยไม่เคยไปเป็นปุ๋ยใครแต่กินทุกอย่าง
เออ เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ตายแล้วก็เป็นปุ๋ยเหมือนกัน
เป็นปุ๋ยใคร
แต่ผม แต่ผมคิด
เราเผาทิ้งหมดเลยไม่เหลือปุ๋ยเลย
เออ ใช่
อ่า
ต้องเลิกเผานะฝังอย่างเดียว
บางคนก็ฝังไง คนคนจีนก็ไปฝัง คนไทยก็ไปเผา ถามว่าแล้วเราคืนอะไรให้กับ ให้กับธรรมชาติบ้างไม่มี
ไม่ แต่ผมมองบ้านด้านนึงนะ
ครับ
เรื่อง Lion King อะ
ครับ
ที่อาจารย์บอกสิงโตพูดอะ
อืม
สิงโตอาจจะสร้าง เขาเรียกสร้างความชอบธรรมในอำนาจของตัวเองก็ได้นะ
อ่า ใช่แล้ว
คือตัวเองเนี่ยไปกดขี่ม้าลายนะครับไปกินม้าลาย
ครับ ครับ
แต่นี้เพื่อจะสร้างความชอบธรรมอ่ะ
ใช่ อืม
ก็ต้องบอกว่าเนี่ยกลไกสุดท้ายเราตายไป
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันเทียบกันไม่ได้นะ
อืม
ระหว่างตอนที่ตายแล้วไปเป็นปุ๋ยให้ให้กับหญ้าเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็มาบอกว่า อ๋อ ที่สมควรแล้วที่ม้าลายควรตาย เพราะไปกินหญ้าที่เกิดมาจากชีวิตของชีวิตที่ตายแล้วของสิงโตอะไรเงี้ย
อืม อ่า
อันนี้มองแบบมุมอำนาจนะ
อ่า อันนี้แบบเหมือนเนี่ยหมาป่ากับลูกแกะ <laughs> เคยดูป่ะ
<laughs>
หมาป่า หมาป่าถูกเสมอ ลูกแกะ ตอนนี้ไม่เคยทำให้น้ำขุ่นเลย งั้นก็เป็นบรรพบุรุษของเองนะทุกคนทำ
อ่ะก็
เพราะฉะนั้นนิทานอีสปก็สอนไว้เหมือนกันว่า นี่แหละ
โอเค
ความยุติธรรมมันเกิดจากอำนาจ อำนาจนิยมไงแต่ว่าไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตย
ครับ ครับ
ถ้าม้าลายกับสิงโตเป็นประชาธิปไตย สิงโตต้องไปกินมังสวิรัติ
อืม
อืม
ก็หวังว่าภาพนี้จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ระหว่างสิงโตกับม้าลายแล้วก็มาดื่มน้ำ
อืม ครับ มาดื่มน้ำร่วมกันในบ่อเดียวกัน
ในบ่อเดียวกัน ครับ
ในลัทธิการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ วันนี้ครับรายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ ผมกับบก.ลายจุดขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ